สวัสดี <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่หาสุภโรนะครับ พระ อ่าผู้มีอภิญญาญาณแห่งสายวิปัสสนากรรมฐานลูกศิษย์นะครับ ในสายขององค์หลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่น ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานสายวัดป่าธรรมยุทธ์นะครับ ที่มีญาณพิเศษสามารถอย่างรู้อย่างเห็นอย่างเห็นแม้กระทั่ง ไดโนเสาร์นะครับ จุดที่ที่ จุดที่อยู่ของไดโนเสาร์ภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนเน่ที่ตายไปแล้วกว่า หกสิบห้า ล้านปีที่แล้วนะครับ ที่ เหลือแต่กระดูกนะท่านก็สามารถมีนิมิตและสามารถยังรู้ได้ว่าอยู่ที่ไหน นั่นแสดงว่าท่านเป็นพระผู้มีอภิญญาญาณท่านนั่งสมาธิจนเพ่งมองเพ่งเห็นทะลุได้ทั้งโลกธาตุท่านว่าอย่างนั้น ผมเคยทำคลิปประวัติท่านไปแล้ว ก็สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับพี่ๆและเช่นเดียวกันวัตถุมงคลหากผู้ที่มีความเชื่อ ผู้ที่มีความเชื่อและศรัทธานะครับ ผมเชื่อได้ว่าเชื่อมั่นและศรัทธาบูชาย่อมให้ผลนะครับ เชื่อได้ว่าคำพูดนี้นะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับแรงศรัทธานะครับ เพราะว่าหลวงปู่นั้นท่านเป็นพระที่มีอภิญญาญาณ ในเมื่อท่านมีญาณวิเศษที่เราเห็นได้โดยประจักษ์ ประจักษ์คือเห็นโดยสายตาของเรานะครับ เราเห็นชัดขนาดนี้ว่าท่านมีคุณวิเศษอยู่ในตัว ฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นธรรมะที่ท่านสั่งสอนนั่นคือความสัตย์จริง และวัตถุมงคลที่ท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกย่อมมีอิทธิฤทธิพุทธคุณอยู่ในตัวนะครับ วกกลับเข้ามาครับพี่ๆวัตถุมงคลที่อยู่ด้านหน้านี้เป็นพระขุนแผนผงพรายแม่สีนวลนะครับ เป็นพระขุนแผนผงพรายแม่สีนวลที่หลวงปู่หานั้นท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ด้านหน้านี้พิเศษมากนะครับ เป็นเนื้อหลักๆของรุ่นนี้ เป็นพระที่อยากจะบอกว่าราคาพูดตามตรงว่าไม่ไม่แพงมากนะครับ เพราะว่าถือได้ว่าพระขุนแผนนั้นมีหลายเกจิคณาจารย์ที่สร้างนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่พี่ๆจะเลือกเช่าบูชาพรายเหมือนกันคำว่าพรายคือจิตวิญญาณของอ่าผู้ที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อนหรืออาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็มีการพลีพลีกรรมพลีมวลสารนะครับ ได้น้ำมันพรายได้ผงอัฐิมา และมาร่วมสร้างบุญด้วยกันนะครับและในมันได้ได้อัญเชิญมาบรรจุมาสถิตสถานอยู่ในวัตถุมงคล พรายที่ว่านั้นก็คือพรายแม่สีนวลนะครับคุณแม่นะครับคุณแม่สีนวลถ้าฟังอยู่นะครับ <laughs> นะครับนะฮะก็วันนี้จะพามาให้รับชมกันนะครับพรายแม่สีนวลนี้ตามประวัติคร่าวๆสำหรับผู้ที่มารับชมใหม่ นะครับท่านอยู่ที่บ้านท่านอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับประมาณราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับไปคลอดไม่ทันก็ถึงแก่การเสียชีวิตนะครับท่านพระอาจารย์โตพระอาจารย์โตท่านได้รับทราบข่าวจึงได้ไปขอน้ำมันพรายจากญาติของท่านก่อน พอญาติอนุญาตแล้วก็ได้นั่งทางในไปถามคุณแม่ศรีนวลว่าจะมาสร้างบุญด้วยกันไหมนะครับปรากฏว่าก็โอเคก็เลยได้น้ำมันพรายมาและได้นำมาสร้างเป็นพระขุนแผนผงพรายแม่ศรีนวลให้หลวงปู่หานั้นท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกรายได้ทั้งหมดนะครับสมทบทุนสร้างเสนาสนะนะครับเช่นกุฏิแล้วก็บูรณะพระอุโบสถเอาอุโบสถของวัดภูกุ้มข้าว วัดป่าสักวันที่ภูกุ้มข้าวนะครับอ่าวัดป่าสักวันนั้นตั้งอยู่ที่ภูกุ้มข้าวคือตั้งบนภูเขาชาวบ้านเรียกว่าภูกุ้มข้าวที่มีไดโนเสาร์นะครับก็ถือได้ว่าผู้สร้างก็เป็นมงคลเจตนาในการสร้างก็เป็นมงคลพระวัตถุมงคลที่อยู่ด้านหน้านี้ก็มีความสวยงามไม่ใหญ่มากนะครับไม่เล็กมากขนาดพอดีพอดีพอดีห้อยเลยนะครับสามารถห้อยร่วมกับวัตถุมงคลรุ่นอื่นองค์อื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับพี่ๆเอาละครับอ่าวันนี้นะครับเรามาเริ่มกันที่ตามตามหน้าปกนะครับตามหน้าปกก็คือนี่ฮะนี่นี่คือขุนแผนพรายแม่สีนวลที่ ผมขึ้นหน้าปกมานะครับอันนี้เจ้าของเก่าเขาเลี่ยมเดิมนะครับองค์นี้สุดยอดจริงๆคือ เป็นเนื้อนำฤกษ์นะครับ เนื้อนำฤกษ์เนื้อนำฤกษ์นี่ปั๊มในพิธีปั๊มในขณะที่อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับและก็พิเศษมากถามว่าพิเศษตรงไหนเอาละทุกเนื้อนะครับมีการผสมมวลสารผงพรายแม่สีนวลอยู่แล้วแต่เนื้อนำฤกษ์เป็นการป้ายองค์ต่อองค์นะครับเป็นการป้ายมวลสารป้ายองค์ต่อองค์นะครับปั๊มเสร็จป้ายป้ายมวลสารเลยถือได้ว่าอ่าจะชัดเจนมากนะครับจะบอกว่านำฤกษ์จริงๆองค์นี้หมายเลขสองสองแปดนะครับสองสองแปดเลขคู่หมดเลยนะครับเลขคู่หมดเลย สองสองแปดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าป้ายมวลสารเนี่ยป้ายองค์ต่อองค์เลยสำหรับเนื้อนำฤกษ์นะครับก็จะ ถึงแม้ว่าองค์นี้จะลำดับที่สองร้อยยี่สิบแปดแต่ว่าหายอดยากในรุ่นนี้นะในในในพระรุ่นนี้เอาละพระเนี่ยนะครับถ้าไม่ใช่ตะกรุดทองคำก็ยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยปลายๆนะอะไรนี้เราพูดกันแบบเปิดอกตรงๆนะครับแต่หายากเพราะว่าอะไรนะครับทุกคนเขาก็หวงแหนเหมือนกันพอหลวงปู่ท่านก็ได้ถึงแก่การมรณภาพไปแล้วนะครับและพระนี่ชัดเจนทั้งการสร้างและพรายก็ชัดเจนนะครับนี่ก็คือเสน่ห์นี่ก็คือเสน่ห์ของพระรุ่นนี้นั่นเองนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับดูครับ นี่คือนี่คือเนื้อนำฤกษ์เลยนะครับดูครับ กล้องผมชัดไหมครับเดี๋ยวกัน นะครับ ดูครับ ดูมือเป็นมือเลยนะครับ อ๋อรู้แล้วเนื่องจากมีกรอบนะก็เลยส่องยากนะครับ <laughs> ผมก็ว่าอยู่ทำไมไม่ค่อยชัดนะครับ <laughs> เอาละไม่เป็นไรพระสวยสมบูรณ์แล้วก็เนื้อนำฤกษ์นะครับองค์นี้ป้ายมวลสารองค์ต่อองค์นะครับเวลาปั๊มนะครับนะแล้วก็แจกในพิธีเลยนะครับถือได้ว่าหายากมากอีกองค์หนึ่งอ่าอีกอ่ารุ่นหนึ่งเขาเรียกอะไรอีกแบบหนึ่งของรุ่นนี้นะครับผมก็พูดไม่ออกเอ๊ะเป็นอะไรนะครับนะฮะพูดไม่ออกเลย ดูครับ พี่ๆหลายท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะองค์นี้สีแดงเหมือนกันนะครับสีแดงเหมือนกันแต่ว่าองค์นี้เป็นเนื้อสีอิฐนะครับเป็นเนื้อสีอิฐนะครับเป็นเนื้ออิฐและมีอ่าผงเขาเรียกว่าเป็นเป็นปัทวีธาตุนะเป็นเม็ดพระธาตุที่เป็นหินนะเขาเรียกปัทวีธาตุนะฝังอยู่ นะครับดูครับ สวยงามมากดูสิครับ เห็นไหมครับ เลขสวยด้วยนะครับ เก้าสองเก้านะครับ เลขเก้าสองเก้านะครับองค์นี้หมายเลขเก้าสองเก้าเห็นไหมครับ ด้านหลัง มีเม็ดปัทวีธาตุอยู่ด้วยนะครับตะกรุดหนึ่งดอกสีอิฐตะกรุด ทองแดงหนึ่งดอกนี้สร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับองค์นี้ นี่ครับดูครับสีแดงครับดูครับฝังอยู่ที่พระพักตร์ของพระเลยนะครับเอ๊ะกล้องไม่ชัดในวันนี้เป็นอะไรเนาะนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับดูครับ นี่คือพระขุนแผนผงพรายแม่สีนวลนะครับชื่อคุณแม่ก็เพราะเพราะนะครับ นะ หลายคนถามผมขายอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ห้อยบ้างเลยนะครับห้อยนะครับห้อยบ้างนะครับมีมีองค์ที่ห้อยนะครับนี่ครับก็เคยโชว์ไปหลายคลิปแล้วนะครับก็ห้อยอยู่เหมือนกันของผมนี่เป็นเนื้อผสมมวลสารของหลวงปู่ทิมนะครับนะตะกรุดสองดอกนะครับก็ห้อยเหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็เป็นลูกอมของพายแม่คำภูนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นองค์พ่อจตุคามนะครับ ผมฟังคลิปของพี่นัทแฟนพันธ์แท้จตุคามท่านบอกว่าห้อยก็มีทั้งพ่อทั้งแม่นะครับผมก็มีเหมือนกันนะครับพ่ออยู่ข้างหลังนะครับพ่อจตุคามนะครับด้านหน้าก็มีคุณแม่อยู่ด้านหน้านะครับเส้นเดียวมีทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ <laughs> ก็เป็นความสุขของผมเนาะนะครับเป็นความเชื่อของผมนะครับ นี่ครับองค์นี้หมายเลขสวยนะพี่ๆสวยนะครับเก้าสองเก้านะครับเนี่ยเลขสวยนะเลขเก้าสองเก้านะครับสร้างทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับเป็นเนื้อแดงสีอิฐนะครับนะถือว่าหายากเช่นเดียวกันนะครับ และองค์นี้นะครับนะเพิ่งพูดถึงเลยนะครับนี่ฮะเป็นเนื้อเดียวกันกับองค์ที่ผมห้อยนะครับองค์นี้นะครับหมายเลขอ่า เก้า เก้าห้าห้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อนมือผมสั่นนะครับ อืม เก้า เก้าสี่แปดนะครับองค์นี้หมายเลขเก้าสี่แปดนะครับเป็นเนื้อผสมมวลสารของผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมด้วยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผสมมวลสารผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมด้วยถือได้ว่าหายากใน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 ชุดนี้นะครับองค์ชุดนี้เนี่ยสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับชุดนี้สร้าง หนึ่งพันเก้ ร้อยเก้าสิบเก้า องค์ จะมีด้านหลังจะมีสองแบบหนึ่งแบบที่ตะกรุดทองแดงหนึ่งดอก และตะกรุดทองฝาบาทสองดอกนะครับนะ นี่ครับ สวยงามนะครับ เนื้อหามวลสารจัดจ้านมากนะครับ ก็จะมีเศษแผ่นทองนะครับ แผ่นทองคำเปลวนะครับ ดูครับ ผมเชื่อว่าเป็นเป็นพระที่ ที่มีอิทธิฤทธิ์นะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่าทั้งพรายแม่สีนวลและหลวงปู่หาสุภโรท่านเป็นท่านก็เป็นศูนย์รวมศรัทธาของสาธุชนนะครับ พูดง่ายๆนะครับว่าท่านแสดงให้เห็นประจักษ์อยู่แล้วนะครับ ว่าท่านเป็นองค์ที่มีญาณวิเศษนะครับ ไม่มีใครสามารถรู้ได้หรอกว่าใต้พื้นพิภพใต้พื้นดินเราเนี่ยมีอะไรอยู่บ้าง แต่ท่านนั่งสมาธิท่านมีญาณพิเศษท่านรู้ได้แหละว่าท่านไปเจออะไรมีไดโนเสาร์อยู่ตรงจุดไหนชี้ได้เลยนะครับอ่าเป็นที่เป็นที่อัศจรรย์จริงๆ อันนี้คือญาณวิเศษที่ ทุกคลิปผมต้องเล่านะครับ ผมจะบอกไม่ใช่ว่าผมมาเล่าเรื่องเดิม อันนี้ไม่ใช่พี่ๆอย่าเพิ่งเบื่อ ถ้าใครฟังถึงตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาเล่าแต่เรื่องเดิม อันนี้ไม่ใช่มันเป็นการเผยแพร่บารมี พูดย้ำๆซ้ำๆเนี่ยมันเป็นการเผยแพร่บารมี คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง อันนี้ไม่ไม่ใช่ว่าผมโกหกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เป็นสิ่งที่อัศจรรย์เหนือธรรมชาติจริงๆนะครับ ก็เลยอยากจะเล่าให้พี่ๆได้รับฟังกันนะครับ นะ องค์นี้เป็นเนื้อผสมผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมครับผม นะครับ สวยงามมาก องค์นี้หมายเลขเก้าสี่แปดนะครับ ผมไปส่องข้างนอกแล้วเมื่อกี้เก้าสี่แปดนะครับ โอ้สวยงามครับพี่ๆนะครับ พระก็หนาด้วยนะครับ สวยงามมากนะครับ องค์นี้นะครับ วันนี้อันนี้เอาออกก่อนของผมห้อยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มีมาให้ชมเท่านี้นะครับ ส่วนความชอบความเชื่อเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระขุนแผนผงพุทธคุณ พระขุนแผนผงพรายนะครับ ก็แล้วแต่พี่ๆจะเลือกเช่าบูชานะครับ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เชื่อมั่นและศรัทธาบูชาย่อมให้ผลผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับพี่ๆเอาละครับ ถ้าได้มาใหม่ ถ้าได้พระมาใหม่ ผมก็จะนำมาลงคลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆที่ให้การสนับสนุนที่ให้การติดตามตลอด อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ มีการพาไปเที่ยววัดใกล้บ้าน เล่าปาฏิหาริย์ต่างๆที่เกิดขึ้น ภายในวัดใกล้ๆบ้านผมนะครับ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ก็กดรับชมด้วยนะครับพี่ๆ <laughs> นะครับ ฝากกดรับชมด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม